ร้านกาแฟ ลงตัว
นี่มาโสกันทางรถว่ามันบ่ได้ปิดไมค์
สวัสดีจ้า สวัสดี พี่น้องที่เขามารับชมเนาะจ้ะ มื้อนี้คือเก่าล่ะจ้ะ สาวแต้มพาขี่รถเล่นเนาะพี่น้อง ระหว่าง อันนี้ก็ระหว่างรอ ระหว่างรอ
รอน้องสาว
น้องสาวก็ให้พี่น้องเบิ่งโปรโมชันของกาแฟพันธุ์ไทยไปก่อนเด้อพี่น้อง
นี่น้องสาวขึ้นมาก็สิจ่มเดะบัด
อืม น้องสาวกำลังมาแล้วพู้น นางงาม นางงามมาแล้วนางงาม
เกือบไม่พอดีเลย น้ำ ก็เกิบไง
อืม
โอ้ย หนูไปใส่เกิบคู่เดิมดีกว่าวะ คู่นี้มันเจาะหู
ได้ ไปเด้อ
ไปเดี๋ยวนี้ติ
ก็ไปเดี๋ยวนี้ไปกินหยังอ่ะ
สิไปใส่เกิบบ่ไปไปตลาดก่อน ไปตลาดก่อนจ้ะไปซื้อไข่ก่อนเนาะ
บ่ลงเด้อ
เอ้า
เพราะว่าฝนห้ามเนาะ
นี่ไปเปลี่ยนเกิบ
โอ้ย มาปานนี้เป็นหยังคือบ่เปลี่ยน
เอ้า เจ้าของแหมบ่ได้ว่าผู้อื่นเดะ
เออ
บ่หนูบ่เปลี่ยน
ติ
เออ หนูซื้อมาแล้วเนาะ หนูซื้อมาแล้ว หนูสิเปลี่ยนจั่งใด สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีพี่น้อง ที่เข้ามารับชมใหม่ นี่พี่น้อง เรากำลังจะเดินทางไปที่ ตลาดสดอำเภอน้ำพอง เพื่อไปซื้อไข่ บรรยากาศฝนตกจ้ะ หลังเลิกงาน ฝนตกหนักเด้อยู่น้ำพอง ทางบ้านพี่น้องฝนตกบ่น้อ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เด้อจ้ะ นี่บรรยากาศริมทาง ฝนตก ฝนตกหนักตอน ตอนบ่ายโมง ตกหนักมาก อืม ถนนโล่งเลยจ้ะ ถนนมิตรภาพ น้ำพองไป อุดร โล่งมากวันนี้ ปัดรถ กล้องข่อยโฟกัสแต่หยดน้ำ พี่น้องบ่เห็นทาง
โอ้ย รถ
สวัสดีจ้า
ลงทาง
สวัสดีคุณคำมีทองสลับจ้ะ เดี๋ยวตอนนี้สาวแต้มกำลังไป ตลาดน้ำพองจ้ะ ท่ามกลางบรรยากาศ ฝนตกปล่อยๆ ฝนตกลิ้น ฝนตกเลยรถเยอะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่า ตลาดสดน้ำพอง วันฝนตกนี่มีหยังขายบ่น้อ
ไม่มี ไม่เหลือ
ไม่เหลือ มีแต่ไม่เหลือใช่ไหม
ไม่เหลือ ไม่มี
มี ต้องมีสิ อย่างน้อยก็มีไข่ โอ้ บรรยากาศดีบรรยากาศ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้น้องสาวไลฟ์ก่อนมั้ง
บรรยากาศน่านอน
โอ้ตอนนี้ฝนตกตอนแรกอะหนูแบบอยากหลับแรงเสียงแบบฝนเม็ดใหญ่แม่นบ่เออหนูอยากนอนเลยตอนนั้น
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณคำมี อันทางทางบ้านคุณคำมีฝนตกบ่น้อจ้ะ ของสาวแต้มอยู่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ฝนฝนตกจ้ะ อยู่ในเมืองขอนแก่นเพิ่นว่าฝนตกแรง ฝนตกหนักเลยในขอนแก่น น้ำรอระบาย หลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าในเมืองขอนแก่นวันนี้ เพราะว่าฝนตกหนักมาก คูโบต้านี่เด้ กล่องกันเลยเนาะ ผ่านร้านคูโบต้าไปแล้ว โอ้ ไม่ตกมาสี่ห้าวันแล้วครับ อยู่อยู่คุณคำมีอยู่จังหวัดหยังเนาะจ้ะ สาวแต้มขออนุญาตถาม นี่ อันนี้ของอำเภอน้ำพอง แซ่บเด้ แซ่บจ้ะพี่น้อง นี่สิมีร้านลาบ ร้านลาบร้านประจำสาวแต้มกินกันมา
นี่ร้านลาบ
ขอบคุณค่ะ คุณ คุณ คุณแอมบ่ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อจ้ะ นี่ อัน
รีบไป
สะพาน
รีบไปอิหยังก่อ เขาสวนกวาง
สะพาน สะพานตรงนี้เพิ่นกำลังปรับปรุงเนาะจ้ะ ถนนรถเลยแล่นได้เลนเดียว ให้มาแล่นเลนนี้เลนเดียว สวัสดีจ้า
เหลียวบ่เห็น
อ๋อ
<chuckles> สิก้ม บ่เหลียวบ่เห็นรถมอไซค์
คุณคำมีอยู่จังหวัดลพบุรี
วรชิต
อ๋อ
น้องวรชิตบ่มาติ
บ่มา บริเวณรอบๆก็ตกบ้าง แต่ที่บ้านไม่ตกครับ อืม บ้าน บ้านสาวแต้มก็เพิ่งตก ตกเมื่อวานกับวันนี้จ้ะ หลังจากที่หยุดไปหลายวันเหมือนกัน หยุดไปสี่ห้าวัน หยุดไปสี่ห้าวันเพิ่งกลับมาตก
เออก้มได้
นี่
ก้มลง
ก๋วยเตี๋ยวก็ ก๋วยเตี๋ยวก็เปิดอยู่นะ
แต่มันไม่มีที่นั่งเข้าใจไหม
เซเว่นอีเลฟเว่น เอารถก็เป็นจั่งซี้ เออ เพิ่นมา
ไหน
น้ำพองไง เอ้ย บ่แม่น
เขาสวนกวาง
เขาสวน
ไปก็ไป
ปีนี้ฝนเพิ่งจะมาครับ
เอาน้องอยาก
แต่ว่าไปซื้อไข่ก่อน
เออน้องอยากติไป
หนูก็มี
ซุมื้อน้องตามใจ มื้อนี้ตามใจน้อง
อืม กินผักก็ได้แหละ ไม่ติด เฮ้ย
ไปลงไปซื้อไข่ช่วยเอื้อยไป
มันคักมันแหน่บ่ปิดแล้วติล่ะ คือเป็นเอาลง
ปิดจั่งใด
ติ จริงบ่
เอ้า บ่ลง
อ๋อ บ่ทันได้เตรียมตัวแหม
อ๋อ ไปแล้ว
เขาสิว่าอีกแหละ ไปพู้นก็ได้แล้วสิย่าง เอา จอดนี่ก็ลงนี่ล่ะคัน
บ่ต้องซื้อหลาย
อืม มาถึงแล้วจ้ะ มาถึงตลาดแล้ว สิ่งแรกที่เราจะไปก็คือ ซี พี Fresh Mart คุณคามีสวัสดี คุณภาษาอังกฤษทั้งสองท่านครับประจักษ์อืมมาถึงแล้วมาถึงแล้ว ซื้ออะไรบ้าง ดูก่อนนะจ๊ะ ดูก่อน โอ้อือหือ ปีกไก่น่ากินมาก มีปีก มีตับ มีขา โอ้ย มีตับด้วย
ที่อาบน้ำให้
เดี๋ยวหาเบิ่งก่อนจ้ะ ตับกิโลละร้อยยี่สิบเอ็ดบาท อืม ฉันจะซื้อ เต้าหู้ไข่ไหม นี่คือ หมูหมูหมู
ศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์เจ็ดหก ศูนย์ห้า
อ๋อ เจอแล้ว
เฮ้ยผมไม่ได้ถามมาเลยจัง
เจอแล้ว เจอแล้ว เบอร์ศูนย์ เบอร์สอง เราซื้อ เบอร์สองไป สองแผง
เด็กให้ยาย
ตั้งใจ ตั้งใจมาซื้อไข่
ใช่จ้ะ
อย่างอื่นเป็น ของเสริม จ้า
พรุ่งนี้จะมีคนมาสมัครงาน
อุ๊ย
เอาแกลูกค้าโอนแล้วเมื่อกี้ มันตัดแล้วด้วยนะเมื่อกี้
เสื้อ
ซื้อไข่
หรือว่ามันเป็นเพราะอะไร
สองอัน
ใช่
วะ ของเขาอะ
ผิดแล้ว
ยังยัง
เขาโอนแล้วเมื่อกี้
สองคิดว่าสลิปขึ้นแล้วใช่ไหม
ขึ้นแล้ว
เอาอย่างอื่นด้วยไหม
รายการล่าสุด
ไปดึงข้อความ
แล้วดูมันดีกว่า อืม เก็บไปยัง
ไปแล้ว
อืม
ไม่พบ คิว อาร์ กรุณาตรวจสอบ จะโอนแล้วเหรอ
โอนแล้วเมื่อกี้
มันไม่มียอดขึ้นมาเลยนะ
มันไม่ตัดเหมือนตอนนั้นเลย
เออนั่นแหละ สองร้อยเท่าไหร่ประมาณกี่บาท ร้อยสี่สิบห้าบาทใช่ไหม
อืม
กระดาษหมดไหมทำไมเป็นรายการไม่ออก
ถ่ายรูปไปก่อนนะปะ
โอ้
เก็บข้อความก่อน
กระดาษ อันที่เคาน์เตอร์หนึ่งก็ได้ที่เคาน์เตอร์หนึ่งก็ได้
อ่ะไปไม่ถ่าย
มันต้องปริ้นออกมาอยู่ดี
เคาน์เตอร์ไหนได้เลยเหรอ เดี๋ยวเอาไว้ถ่ายได้
ไป เออ ไปจ่ายตังค์ จ่ายตังค์ จ่ายตังค์
มาชิ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งค่ะ
แปดหกห้า
แปด
หนึ่งสี่หกสอง
หนึ่งสี่หกสอง ชมวิวค่ะ เข้าแล้วค่ะ
จ่ายไข่แล้ว ใช่ เราเอาสองแผง โอเค ไปกันต่อ เฮ้ย กินอันนี้ปะ
ฮะ
ไส้กรอกอีสานไหม ผักเหรอ
มี นี่ไว้ไหมล่ะ
มีไปดูก่อน
ได้ไหมล่ะ
เราไม่กิน
ไม่เอาก็ไม่กินก็ไปกินไอ้นั่นอยู่แล้ว
เหรอ เราซื้อผักไหม
จะเดินไหมล่ะ
เดินข้าวนึงก็ได้ ไปซื้อผักก่อน ขึ้นได้เบิร์ดขึ้นได้ทั้งสองทาง นี่จะมาตลาดสดเรียบร้อย ซื้ออะไรบ้าง ต้นหอมมีแล้ว อุ๊ย อันนี้กำเท่าไหร่จ้ะ ยี่สิบ
สามกรัมห้าสิบ
สามกำห้าสิบ คะน้าสวยๆ เอาไปใส่ อันนั้น เอากำเดียวจ้ะ คะได้มันบ่พี่
ได้ร่วมนี่ก็ได้ร่วมขนาดนี้ก็ได้
อ๋อ เอาอันนี้นำ อันนี้อันนึง เอาอีกอย่างอีกอันนึงวะ
สามอย่างเหรอ
สามอย่าง คุณกินอันนี้ไหม
จะไปกินกับอะไร
บ่รู้ ขัวไข่สิ อันไหนราคายี่สิบบาทอยู่
ข้างนี้น้องคือแบบพริกคือหัวหนูบักเขือ
นี่ดิ
อะไร
นี่
อันเนี้ยเหรอ
เขือคือสิบบาท
ได้บ่ล่ะสองอัน
บ่ได้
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 มันพริกทั้งหัวหนูทั้ง พริก ยำ
อันนี้เด้ มัดหอมรวมเด้
หอมหอมเรามีแล้ว
อ๋อ
ถ้างั้นเอาอันนี้ก็ได้ ก็คือห้าสิบบาทแหละ
ก็บ่ บ่ได้แหม <chuckles> เลาว่าบ่ได้
เอาก็มันใส่อันนี้ อันนี้เท่าใดพี่
ยี่สิบ
เออเอา
เออเออ
อันนี้นำบ่
เอาล่ะเนาะ
จักอัน
ขายจั่งใดเกาะครับ
กำละสิบบาท
อันละสิบ
กำละสิบบาท เอาเลย เอาไปเลย
พอเลย
คือบ่เอาไปอีก เอาไปโลด
เบิดก็บ่ลดอีก
เหมาเลย เออ
บ่ได้กำไรมันเปิดงาม
ลดซะ
<chuckles>
บ่ได้เอางอๆแงๆมาเลยเด้ <chuckles>
<laughs> พี่คำมี พี่คำมี สวัสดีคุณภาษาอังกฤษทั้งสองท่าน Sleep peace ทักทายครับ ทักทาย มาเดินตลาด เดินตลาดตอนฝนตก หือ
ตำลึง
ว่าหยัง
เธอตำลึง
เอามาไป
เอาไปแกงจืดเนาะ
อืม
แพงเลยจ้ะ
อันละสิบบาทสิบบาทจ้า
จ้ะ
เป็นร่วมของกลับบ้านไม่ได้ร่วมผักอย่างมันใส่ไม่ได้
สามกับรถยี่สิบบาท
จ้าเราสบายใจรถ
อ้าวเออ ครับ
ร่วมของกลับบ้านเนี่ย
โอ้ไม่ไม่ไม่
กระเจี๊ยบเขียว
ฮะ อันใด
กระเจี๊ยบไอ้ไอ้หยังกระเจี๊ยบเขียว
เอาไปไหม
อันละเท่าใดจ้ะสิบบาท
เอาไปต้มติ
เออ ต้มก็ได้กินดิบ
อุ้ยใส่อันเดียวกันลูก
อืม
ไม่ต้องใส่หลายอัน
อันละสิบแม่นบ่จ้ะ
จ้า
จ้ะ
ปลาป่าตอง
โอ๊ย ป๊าด ลืมเบิ่งปลาใหญ่ ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ ปลากาย ปลาตอง
ไม่กล้าพ้น
มันตกแรงบ่แม่
ตกวิ่งก็ต้องเสียงเอาห้าสิบบาทนะลูก
เอา เอา
สิบบาท หนาวมันตกห้อง อากาศหนาว
ผักออกหลาย
มัดเท่าไหร่
คุณส คุณส สเค โอ๊ย อ่านยาก ขออภัยเด้อนะครับ บรรยากาศฝนตก มาจ่ายตลาด วันฝนพรำ รถจอดอยู่ไหนน้อ เดินหารถก่อน อันนี้ใช่รถไหมนี่ <chuckles> ใช่รถของ เกษตรอ๊อฟไหม?
เดินหารถก่อนครับ สวัสดีครับ ทักทายครับ ทักทาย เดินตลาดตอนฝนตก สวัสดีครับ ท่านใดที่แวะมาชมแล้ว อย่าลืมกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ กดติดตามให้หน่อย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดท้ายรถก่อน อึ๊บ อยู่ไกล อยู่ไกล เฮ้ย <chuckles> เขาซื้อไปตุน สวัสดีครับบ่าวโรจน์นะครับ สวัสดีครับคุณโรจน์ครับ พี่บ่าวโรจน์นะครับ สวัสดีครับ ฝาก เอฟ ซี ติดตามช่องพี่บ่าวโรจน์หน่อยเด้อนะครับ ช่องพี่บ่าวโรจน์นะครับ ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับ อันนี้ก็บ่าวออฟสาวแต้มมาจ่ายตลาดตอนฝนตก สาวแต้มยังไม่มา ขออนุญาตเข้าในรถก่อน
โอ้ย
<chuckles> ขอบคุณครับ คุณคำมี พี่คำมีครับ เดี๋ยว ไปเยี่ยมไปยามเด้อนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ วันนี้ ไลฟ์บรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฝนตก เดี๋ยวรอสาวแต้มก่อน รถติดครับข้างหน้านู่น รถติดไม่ยอมกัน ไม่มีใครหลบใคร ก็เลยติด เพราะไม่ยอมกัน ทีนี้ก็จะไม่มีใครไปได้ <laughs> เพราะไม่ยอมกัน ไม่ยอมเขาเลย โอ้ หลบนิดเดียวก็ไม่ยอมหลบ งงชิบหาย สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สแตมไปถึงไหนเนาะ ยังไม่มาเนาะ มาแล้ว ไปขึ้นรถ
เบิดบ่ล่ะ ฮะ
เบิดเงินน่ะเบิด
เบิดตลาดอะ
เงินเบิด
เดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บเดียว ซื้อของเสร็จแล้ว เราก็จะไป
กินหมูกระทะ
หมูกระทะต่อ ไป นัดแล้ว นี่ กินหมูกระทะกัน ไปกินหมูกระทะที่เออเขาสวนกวาง อยู่น้ำพอง อยู่น้ำพองแต่ว่า